สวัสดีครับพบกับรายการ CuppaTV champion นะครับผม วันนี้เรามา rematch กันอีกรอบนะครับ ระหว่างเชฟเอ่อกิติศักดิ์กับเชฟ
สุพัฒน์นะ
สุพัฒน์นะครับผมสองคนนี้ครับแข่งกันไปวันจันทร์ที่แล้วนะครับ เชฟสุพัฒน์ชนะไปนะครับ แต่ไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอกฉันท์นะครับ เพราะว่าหนึ่งในกรรมการนี่เป็นเมียของเชฟเขาอะครับผมวันนี้ไม่ได้ครับ เชฟกิติศักดิ์ไม่ยอมครับผมวันนี้เลยต้องมาขอแก้ตัวนะครับ เราจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับผม
ตอนการปั่นหมูเสร็จแล้วนะครับทุกคน วันนี้เชฟมีท่าไม้ตายอะไรไหมคะที่มาสู้กับเชฟสุพัฒน์
ต้องรอชมกันนะครับ เชฟสุพัฒน์กับข้าว
เราจะไม่ถ่ายหมดเดี๋ยว ท่านผู้ชมรู้ว่ามีท่าไม้ตายอะไร โอ้โห รู้เลยนะครับว่าถึงเครื่อง
ดูสภาพมึงจะออกไปแก้อย่างนี้เหรอ
โอ้โหวอร์มเว้ยวอร์มแล้ว
เชฟสุพัฒน์ warm แล้วนะคะตอนนี้
ต้องรอดูตอนจบนะครับ
ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
รอพี่รอก่อน
ทุกคน อืม ในขณะที่เชฟกิติศักดิ์ทำเสร็จแล้ว เชฟสุพัฒน์ก็กำลังเตรียมของนะคะ look yummy มากเลยค่ะ หอมมาก หิวข้าว ว้าว ตอนนี้พิธีกรภาคสนามยังไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวจะไปเอง เชฟสุพัฒน์มีเคล็ดลับอะไรนะคะ วันนี้ที่จะมาสู้กับเชฟกิติศักดิ์
มีแต่ใจครับ วันนี้มีแต่ใจเลยครับวันนี้มีแต่ใจเลยครับ
มีแต่ใจล้วนๆ แค่รับมีดก็ชนะไปแล้วนะครับ วันนี้เชฟสุพัฒน์ใช้เนื้อส่วนไหนในการต่อสู้คะ
วันนี้ใช้เนื้อส่วนคอครับ คอหมู คอหมูแบบ
คอหมู
texture มันสุดยอดครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ส่วนนี้อะ
มันส่วนที่ผมถนัดที่สุดแล้วครับเชฟ
อ๋อ
เป็นส่วนที่ผมถนัดแล้วก็ มันเป็นแบบ
มั่นใจ
secret ครับ secret ก็เลือกนี้ครับดูแค่แค่แค่ใช้มีดก็ก็ชนะแล้วครับ
ก็แดงกว่านี้ไหม
อุปกรณ์ของเชฟพร้อมแล้ว
ครับ
โอ้อารมณ์ดีมากเชฟ
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจครับมั่นใจ
นอนมานอนมา ในขณะที่เชฟสุพัฒน์กำลังรังสรรค์เมนูนะครับ เชฟกิติศักดิ์ก็แอบดูตลอด <laughs> แอบหันมาดูตลอด ลงหมูแล้ว ผลงานเชฟสุพัฒน์เสร็จแล้วนะครับ ว้าว สีสันแตกต่างกันนะครับ สีนี้มาแบบสีโหด ผลงานเชฟเอและเชฟบีนะครับ ดูกันใกล้ๆ
อันนี้น่าจะ
อ๋อ แล้วก็เชฟบี หอมกลิ่นผัดกะเพรา
เอาละครับผมหลังจากที่เราดูการแข่งขันนะครับ ของเชฟทั้งสองท่านไปที่เรียบร้อยนะครับ ผลสรุปว่าเชฟสุพัฒน์ชนะนะครับผม
เย
ด้วยคะแนนขาดล้อยเลยนะครับผมสงสัยตำแหน่งเจ้าพ่ออาหารไทยของร้านเราคงต้องเปลี่ยนคนแล้วนะครับ รอบหน้าเขาจะดวลเมนูอะไรกัน ติดตามได้ใน CuppaTV champion นะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ